เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สว.นท จัดงานมอบรางวัลในโครงการปณิธานความดีแทนคุณแผ่นดิน คนดีคิดดีสังคมดี กับรางวัลพระกินรีคนดีของแผ่นดินประจำปี 2566 เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหารนะคะ ที่ประพฤติดีสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตาม ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพ และหนึ่งในบุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหารนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลพระกินรีคนดีของแผ่นดิน ประจำปี 2566 ในสาขานักปกครองท้องถิ่นดีเด่น คือคุณพรรณหงษ์ชาละหานนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลละหาน อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรรณหงษ์ชาละหาร ผู้ใหญ่บ้านบ้านกันกงหมู่ 7 ตำบลละหาร อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ดิฉันจะตั้งใจทำหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นผู้นำที่ดีที่สุดค่ะ โดยจะทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็ง ซึ่งชุมชนของเราก็จะมีวิถีชีวิต ที่หลักๆก็คือ พืชผักพืชสวนทางการเกษตรนะคะ อาชีพหลักก็จะเป็นปลูกข้าวทำนาทำไร่แล้วก็ ได้ผลผลิตจากการตามฤดูนะคะ ส่วนอาชีพรองทางบ้านของเราก็จะมีหนองน้ำซึ่งมีแม่น้ำชีไหลผ่าน ซึ่งชาวบ้านก็จะหาปูหาปลาเพื่อจะไปขายในชุมชนนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อจะไปนำขายตาม ตลาดชุมชนของบ้านเราค่ะ บ้านเราก็จะเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย แม่น้ำ แล้วก็แม่น้ำชีไหลผ่าน ถือว่า มีรายได้จากการดูแลของ ชุมชนของเราค่ะ และดิฉันก็เน้นในเรื่อง ยาเสพติดนะคะ อันนี้พวกเราก็ จะมีทีมงานที่ดูแลและสอดส่องในเรื่องการ ยาเสพติดของกลุ่มเยาวชนค่ะ รณรงค์แล้วค่ะ ทุกคนก็ รับรู้รับทราบว่าวันที่ 14 พฤษภาคมเนี้ยคือทุกคนต้องออกไปใช้สิทธิ์กันทุกคนนะคะ สุดท้ายอยากฝากเรื่องด้านเศรษฐกิจนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังจะ เลือกตั้งนะคะ พวกเรา คือ รากหญ้าเนาะ การปลูกผักปลูกพืช เดี๋ยวนี้ เรื่องปุ๋ยเรื่องยาอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะน้ำมันเนาะพืชผลทางการเกษตร พวกเราค่อนข้างลำบาก อยากฝากตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าพวกเราจะต้องแบบมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากดูแลในเรื่อง ค่า สินค้านะคะ คือมันแพงเกินไปนะคะ ขอบคุณค่ะ